สวัสดีครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ที่เราคาดการณ์ว่ามันจะลงไปปรากฏว่าตอนนี้มันเด้งขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนแรกที่ตัว ftt นะฮะผมยังไม่ได้ตั้งขายนะฮะเพราะว่าค่าเฉลี่ยของ ftt อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะฮะค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่เมื่อมันกลับทิศแบบนี้นะฮะนั่นหมายถึงว่าผมก็จะมาวางขาย ftt ไปด้วยดีกว่านะฮะสักที่ หกสิบเก้า นะฮะเพราะคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาถึงอยู่แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ตลาดมันยังไม่ชัดเจนว่ามันจะขึ้นหรือลงนะฮะเพราะว่าเอ่อมันมีการเด้งขึ้นมาหลอกๆนะผมคิดว่ามันผมคาดเดาว่ามันน่าจะหลอกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตั้งขายสัก หกสิบเก้าจุดห้า ดีกว่า คือเราไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เราตัดสินใจเอาเองนะครับ การเทรดมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะตัดสินใจแบบไหนมากกว่านะครับ โอเค เอ๊ะแต่ทำไมออเดอร์ผมยังไม่ขึ้นนะ หรือว่า ไอ ดี มันหลุดไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ผมขอ refresh ใหม่ก่อน อย่างตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ อย่างตัว Solana นะครับ ถ้าเกิดใครรับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมื่อคืนก็ร่ำรวยกันเลยนะครับ เพราะขึ้นมาเยอะมากนะครับ ขึ้นมานี่นะครับ จาก หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะวิ่งไปต่อถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งขายไว้แล้วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมคิดว่าดูจากเทรนด์ถ้าเกิดอันนี้คือเทรนด์เล็กนะฮะ มันอาจจะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูเทรนด์ใหญ่เนี่ย มันก็จะลงไปนะครับ เราดูจากเทรนด์สักสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งวันเนี่ย ผมก็มองว่าเอ้ยมันอาจจะยังเป็นเทรนด์ลงอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีข่าวที่ไม่ดีอยู่นะครับ มันอาจจะขึ้นมาหลอกก็ได้นะครับ หรือบางทีมันอาจจะไปต่อแล้วก็ได้ อันนี้เราก็ไม่มีทางรู้นะครับ เราก็เอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อาการเดิมเป็นอีกแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะช้าสำหรับ ftt นะฮะ ตอนที่เปิดการอัดคลิปนะครับ โอเค แต่ในนี้นะฮะ มันมีโชว์ ftt อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้า นะฮะ หน้านี้นะฮะ ซึ่งผมก็ขายไปที่ หกสิบเก้าจุดห้า ทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อที่เอาเงินก้อนกลับมาก่อน เดี๋ยวมารอดูท่าที แล้วก็วางแผนการเทรดใหม่นะครับ ถ้าเกิดทั้งสามตัวเนี่ยที่เราตั้งขายไว้เนี่ย ก็น่าจะได้กำไรสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีกว่าที่เราเอ่อจะรอนานนะครับ เราก็ขายทิ้งไปก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามันจะยังลงต่อไหม ถ้ามันลงต่อเราค่อยไปรับที่สัก หกสิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่าคือดูจากเส้น เก้าสิบเก้า วันสีม่วงตรงนี้นะฮะมันยังเป็นโค้งลงอยู่ ผมคิดว่ามันจะขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ขึ้นมาสักเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็อาจจะลงต่อยาวนะครับ แต่ดูเหมือนอาจจะไม่ถึง หกสิบ หกสิบเก้าจุดห้า จะถึงไหมนะ หกสิบเก้าจุดห้า ก็อาจจะถึงนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ดูแล้วมันก็ ขายต่ำกว่านิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเรามีความเสี่ยงถ้าเราตั้งสูงเกินไป เราจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ จริงๆก็ตั้งต่ำกว่า หกสิบเก้าจุดห้า ก็ได้นะฮะ เพื่อที่จะปล่อยมันไปก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักนี่ น่าจะพอได้อยู่นะครับ หกสิบ น่าอยู่ หกสิบเก้าจุดสอง ครับ ขายที่สัก หกสิบเก้า ดีกว่านะครับ เราไปซื้อต่ำขายสูงดีกว่าที่เราจะรอนะครับ บางทีนะครับ โอเค ตั้งใหม่ ขายที่ หกสิบเก้า นะครับ การซื้อการขายต้องเอ่อเช็คดีก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกพลาดนะฮะ เราจะเป็นการซื้อแทนนะครับ เอาสัก หกสิบเก้า ดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็วางขายไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น solana ครับ วางขายที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ solana อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็ตัว luna นะครับ luna ก็ อันนี้ก็วางขายที่เอ่อ ที่ราคาประมาณ สามสิบแปด นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสาม นะครับ คือเราไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือลงนะครับ ก็เอาที่เราสบายใจนะฮะ บางคนอาจจะอยากจะถือยาวก็ได้นะครับ บางคนอาจจะ เอ่อทำกำไรรออีกนิดนึงก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้มันมันแล้วแต่เรานะครับ ไม่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ให้แต่เราได้กำไรเป็นพอตอนสุดท้ายนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะขายได้ทั้งสามไม้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ